นี่ค่ะพี่น้องขา น้ำยาป่าตีนไก่นะครับพี่น้อง กะสิมากินสตอนะคะ <laughs> มีขายตลอดมื้อนี้เบิดเร็วแฮงบ่เกินบ่ายโมงเด้อไผสิกินเนี่ย มื้อละบ่เกิน120ชุด สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะพบกันอีกแล้วนะคะพี่น้องขาในช่วงเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะ กินแซ่บนะคะพี่น้องขาจากช่องเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องขาเห็นอยู่มือนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจค่ะกินอีหยังข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่เจ๊ต๊อกแต๊กเลิศเลิศค่ะเลิศเลิศค่ะ คืองงมากทุกคนอยากให้กินน้ำยาตีนไก่เหล่าลมเหล่ารวมโอ้ย เอาจริงๆนะกินทุกวันแล้วก็อร่อยจริงไม่จกตาค่ะพี่น้องขา นะคะก่อนอื่นกะสิแบบว่า อย่าขวำเลยลูกเด้ออย่าขวำเลย นี่ค่ะพี่น้องขา น้ำยาป่าตีนไก่นะครับพี่น้องอันนี้มันแบบว่ามันคำเลยพี่น้องขามันก็สิข้นๆเนี่ยจังหน่อยนะพี่น้องขา อุ้ย ลูกซีนกูไปใส่ระเบิดบ่นี่ กูอุตส่าห์ตักไปบักหลายหนึ่งมากกินลูกซีน กะสิมากินสตอนะคะ <laughs> เจ้าของมากเนาะ บอกซื่อๆนี่ซะพี่น้องขามันกะสิแสบๆนะ ผักอีตูผักอีเตอร์แน่พี่น้องขาหอมแดงก็มีพี่น้อง ผักซีดาว ผักอีตูพี่น้อง ขอโทษด้วยค่ะไผหิว มากินอาหารอีสานบ้านเฮาแหม มันแซ่บ ที่สำคัญ ใหญ่ย้อนปลาแดกไปอยู่ไสบ่ได้กินปลาแดกข่อยนอนบ่หลับ แจกอ่อนๆ ผักซีลาว กับผักกระแยงไหม แซ่บพี่น้อง บางคนเพิ่นว่าบักพริกใส่มากคือบ่กินพี่น้อง มันแซ่บก็ยังว่าข่อยกินเด้อข่อยมักกินเผ็ดนะคะ พี่น้องค่ะนี่บักพริกแซ่บขนมจีนน้ำยา มีขายตลอดมื้อนี้เบิดเร็วแฮงบ่เกินบ่ายโมงเด้อไผสิกินเนี่ยมื้อละบ่เกิน120ชุดหมดแล้วก็คือหมดเลยคออีสานบ่พลาดไผได้กินแล้วคลิปนี้ถ้า EP นี้ลงคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ <laughs> คือเฮียแท้มีเสียงแล้ว ตอนสดมีเสียงแหมพี่น้อง ดีใจบ่เคยเฮ็ดตีนไก่แซ่บบ่อิ่มจั่งใดกินข้าวอีเบิดมื้อนะคะพี่น้องขาไผเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เพราะว่าช่วยเป็นกำลังใจให้สาวอุบลคนงามแหน่จ้าสะตอแซ่บหลาย เลิศ พี่น้องขาแบบว่า อาหารก็ง่ายๆ กินง่ายๆพี่น้อง คนอีสานกินบ่ยาก นะคะ ปลาแดกตำแจ่วก็กินได้ หอมเหิมก็กินได้ คนอีสานกินง่ายดีพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่บ้านเฮาเนี่ย มันหากินยากพี่น้องเอ้ยหาปูหาปลาเนาะ ตำแจ่วลวกผักจั่งซี้นะก็กินได้เด้อยู่บ้านน่ะ คือจั่งแตกจั่งซี้อยู่บ้านนอกเฮาลำบากมาจั่งซี้นะพี่น้องมีหยังก็กินไปข้าวปุ้นนี่สิได้กินยามพู้นน่ะยามมีงานพู้นน่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อจะเริ่มขึ้นละ เพราะว่าหยัง หมาแนมเบิ่งบ่ เพราะว่ามันต้องได้อรรถรส บอกเจ้าของค่ะว่า ต้องกินให้มันได้ ต้องมันเลิศๆค่ะเลิศๆค่ะ EP นี้ลงไปแล้ว ใครเคยได้กินน้ำยาเจ๊ต๊อกแต๊กเนี่ยนะครับพี่น้องมิ่นเขามากค่ะ เดี๋ยวจะซุ่มแจกน้ำยาค่ะน้ำยาค่ะปกติก็แจกอยู่แล้วแหละพี่น้องค่ะบางคนก็แจกอยู่แล้ว ฝากไว้เนี่ยเด้อจ้า ผู้ใดมาเสาร์อาทิตย์กะ ได้กิน แนะนำมาก่อนบ่าย 2บ่ายโมง เพราะท่านจะไม่ได้กินค่ะพี่น้อง นะคะ มื้อนี้ แซ่บบ่แซ่บนะคะสิขอตัวลาไปก่อน พอกันใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะในจ่อง เจ๊ต๊อกแต๊กพาแซ่บพี่น้องกินแซ่บกินนัวจากเจ๊ต๊อกแต๊กค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เลิศๆค่ะเลิศๆค่ะ อิ่มแห้ง